ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 6 ธันวาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันดีกว่าเรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้อะไรยังไงเมื่องานนี้แฟนไทยห้ามพลาดเด็ดขาดช่องทางการถ่ายทอดสดทัพฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยปะทะกับทีมชาติฟิลิปปินส์ประเดิมนัดแรกซีเกม 2025 โดยฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมที่จะล่าเหรียญทองการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกม 2025 เปิดฉากขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการแข่งขันฟุตซอลหญิงซีเกม 2025 กรุ๊ป A ไทย มาเลเซีย และก็ฟิลิปปินส์ กรุ๊ป B เวียดนาม มาเมียนมา อินโดนีเซีย นัดแรกทีมชาติไทยปะทะทีมชาติฟิลิปปินส์วันที่ 12 ธันวาคมเวลา 16:30 น.ณ สนามวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีติดตามการถ่ายทอดสดทาง 6 ช่องทางได้แก่ไทยรัฐทีวีช่อง 32 วัน 31 PPTV HD ช่อง 36 NBT T Sport 7 และก็ True Vision Now ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะก็ฝากไปให้กำลังใจสาวๆทีมชาติไทยในศึกฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยในครั้งนี้กันด้วยนะนัดแรกกับฟิลิปปินส์ครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อกกท.ประกาศพร้อมดำเนินคดีหากว่าบิดเบือนหรือว่าหมิ่นประมาทการจัดซีเกมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อะไรยังไงเมื่อการกีฬาแห่งประเทศไทยเตรียมฟ้องแพ่งและก็อาญาหากมีคนที่บิดเบือนข้อเท็จจริงหมิ่นประมาทการจัดซีเกมครั้งที่ 33 โดยการนี้แฟนเพจ Facebook อย่างเป็นทางการของกองประชาสัมพันธ์การกีฬาแห่งประเทศไทยได้โพสต์ประกาศโดยที่มีข้อความระบุเลยนะว่าตามที่ได้มีการเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์โดยการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จบิดเบือนจากข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ในการรับผิดชอบของกกท.ในการเตรียมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนั้นกกท.ยินดีเป็นอย่างยิ่งและก็พร้อมรับคำติชมในเชิงสร้างสรรค์และก็สุจริตโดยกกท.พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขเพื่อจะให้การจัดการแข่งขันซีเกมครั้งนี้เป็นไปตามมาตรฐานสากลที่สุดอย่างไรก็ตามหากการติชมหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์การดำเนินงานของกกท.อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลอันเป็นเท็จบิดเบือนข้อมูลจากความเป็นจริงหรือมีข้อหมิ่นประมาทก่อให้เกิดความเสียหายหรือเสื่อมเสียแก่กกท.อันอาจจะส่งผลกระทบต่อขวัญ กำลังใจของพนักงานและก็เจ้าที่กกท.ในการปฏิบัติงานกกท.จะดำเนินการทางกฎหมายต่อบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งทางวินัยและก็ทางแพ่งและก็ทางอาญาตามแต่กรณีที่เกิดขึ้นทั้งนี้ดำเนินการทางกฎหมายดังกล่าวเป็นไปตามเพื่อจะปกป้องเกียรติและก็ศักดิ์ศรีขององค์กรกกท.สำหรับทางด้านของมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมและก็จะมีพิธีเปิดนาที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 9 ธันวาคมที่จะถึงนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็ถือว่างานนี้ต้องระวังให้ดีนะฮะการที่โพสต์ที่เป็นอะไรที่เกิดการในหมิ่นประมาทหรือว่าในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์อาจจะโดนทางด้านของฝั่งกกท.เรียกเก็บย้อนหลังได้เพราะฉะนั้นพวกเรานะฮะถ้าจะแนะนำให้เป็นเสนอแนะที่ดีก็แล้วกันครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับโค้ชวังลั่นอาเซียนไม่มีทีมไหนง่ายเลยนะตั้งเป้าพาช้างศึกจบแชมป์กลุ่มในครั้งนี้ให้จงได้ขุนศึกทีมชาติไทยชุดลุยซีเกมครั้งที่ 33 เปิดเผยทำได้ตามเป้าหมายหลังจากเกมแรกถล่มเอาชนะติมอร์เลสเต้ตั้งเป้าผ่านสิงคโปร์ให้ได้ในเกมที่ 2 โดยโค้ชวังธวัชชัย ดรงอองตระกุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดสู้ศึกซีเกม 2025 เผยความพร้อมในการเตรียมทีมก่อนที่จะลุยเกมต่อไปพบกับทีมชาติสิงคโปร์วันที่ 11 ธันวาคมนี้โดยโค้ชวังได้เปิดเผยบอกว่าเราทำตามเป้าจากเกมแรกนะเป็นเกมที่อึดอัดใจตามที่คิดเอาไว้เพราะว่าเกมแรกซีเกมด้วยตอนนี้อาเซียนไม่มีทีมไหนที่ง่ายเลยแต่ละทีมก็พัฒนาและก็ยกระดับขึ้นมาเรามองช็อตต่อช็อตไปแล้วก็คือแชมป์กลุ่มเราก็ต้องผ่านสิงคโปร์ให้จงได้เราจะได้ไปศึกษาเกมของเขาอีกทีตอนนี้มีข้อมูลบางส่วนแต่เกมที่พวกเขาเล่นก็น่าจะเห็นอะไรหลายอย่างเช่นกันเราเนี่ยเตรียมความพร้อมก่อนจะเข้าทัวร์นาเมนต์และการคัดเลือกตัวนักกีฬาในการพูดคุยกับสโมสรว่าถ้าเรานั้นเรียกน้องๆเราก็ต้องรู้ดีนะว่าระหว่างทัวร์นาเมนต์มีไทยลีกบางคนต้องกลับไปรับใช้สโมสรและก็พยายามจะ rotation แต่ก็มีบางส่วนที่ซ้อมกับเราอย่างเกมแรกหลายคนที่ซ้อมอยู่เป็นประจำน้องส่วนมากก็จะได้รับโอกาสลงสนามและก็ทำผลงานได้ดีบางรายก็อาจจะต้องปรับปรุงในการพัฒนาผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนพยายามทำเต็มที่ในเกมต่อไปจะทำให้ทีมของเรานั้นเล่นได้ไหลลื่นมากกว่าเดิมเราคาดหวังว่าเรารอบรองนั้นเราจะต้องเจอใครและรอบชิงนั้นเราจะต้องเจอใครมีการ rotation นักเตะตามที่เราคาดหวังในที่ประชุมกับทีมงานสตาฟว่าเราจะเจอกับสิงคโปร์เห็นแล้วว่าสิงคโปร์เจอกับเวียดนามในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเขาก็มีเกมรับที่เหนียวแน่นผลการแข่งขันก็แพ้แค่ลูกเดียวเท่านั้นถ้าเจอเหตุการณ์กรณีนี้เราจะจัดตัวอย่างไรดีวางวิธีการเล่นอย่างไรดีผมบอกนักเตะเสมอเราเป็นคนที่เล่นถ้าอยากจะให้แฟนบอลมาเชียร์อยู่ที่เรานะถ้าเราทุ่มเทเต็มที่ผลงานทำได้ดีเล่นได้ถูกใจคนดูทำให้คนดูนั้นมีความสุขดีเชื่อว่าแฟนบอลก็พร้อมให้กำลังใจพวกเราอยู่ที่เราโชว์ให้เห็นว่าเรานั้นทุ่มเทขนาดไหนเพื่อทีมชาติไทยของเราในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดซีเกมจะทำการแข่งขันฟุตบอลชายมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 กรุ๊ป A นัดที่ 2 พบกับสิงคโปร์ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ 11 ธันวาคมเวลา 19 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play นะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับฝากไปให้กำลังใจทีมชาติไทยอายุ 3 ปีศึกซีเกมในครั้งนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับพิสมัยสอนใสอายุ 36 ไม่ใช่อุปสรรคเรามั่นใจเราช่วยทีมได้นะเมื่อกัปตันปุ๋ยชี้อายุไม่ใช่อุปสรรคแม้ว่าจะวัยปาไป36 ปีแล้วมั่นใจประสบการณ์ตนเองนั้นสามารถช่วยน้องๆในครั้งนี้ได้โดยปุ๋ยพิสมัยสอนใสกัปตันทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยมองเรื่องของอายุไม่ใช่อุปสรรคแต่อย่างใดในการที่จะรับใช้ทีมชาติซึ่งแข้งสาวในวัย 36 ปีปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับไทจงบรูเวลในลีกไต้หวันและก็ผ่านซีเกมมาแล้วมากถึง 6 สมัยถึงกระนั้นเธอยังคงเป็นตัวหลักในทัพชบาแก้วลงรับใช้ ในศึกทีเกมในนัดในหนนี้โดยเกมล่าสุดที่ไทยถล่มอินโดนีเซีย 8-0 เจ้าตัวนั้นก็ได้รับโอกาสลงสนามไป 60 นาทีและก็เป็นเหมือนเสาหลักให้กับน้องๆตลอด 1 ชั่วโมงทั้งเรียกจุดโทษให้กับทางทีมเข้าบอลดุดันรวมไปถึง control เกมอย่างเนียนตาเรายังคงเล่นอยู่ไม่ได้เหมือนเลิกเล่นไปแล้วแต่ก็อยู่ดีๆก็กลับมาเล่นเรามั่นใจในความสามารถและก็ประสบการณ์ของตนเองว่าจะช่วยทีมและก็แชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆได้ไหมเรื่องของอายุจึงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ การท่าเรือเตรียมที่จะเปิดตัว2แข้งเทพหมอนทองวิทยาโดยกันนี้การท่าเรือ FC ยักษ์ใหญ่ไทยลีกเตรียมที่จะเปิดตัว2ดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรงจากหมอนทองวิทยาได้แก่วรากรช่างเขียนดีหรือว่าเตและก็เจษฎารังกาหรือว่าเจ้านาวที่ได้เซ็นสัญญาระยะยาว3ปีกับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยพร้อมด้วยค่าเหนื่อยตามโครงสร้างทีมทั้ง2นักเตะจะเข้าร่วมพิธีชูเสื้อเปิดตัวกับการท่าเรือ FC ช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้หลังจบเกมการแข่งขันไทยลีกเลกแรกขณะที่สโมสรย้ำชัดเจนถึงแนวทางในการพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไปเพื่อจะให้2คนนั้นเติบโตอย่างมั่นคงบนเส้นทางลูกหนังโดยยังคงเปิดโอกาสให้กับทีมลงเล่นกับหมอนทองวิทยาต่อไปเพื่อจะรักษาจังหวะการแข่งขันและพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่องแม้จะมีสัญญาอาชีพแล้วก็ตามทีสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนักเตะวัยเยาว์ก็คือการรักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นมีสมาธิกับฟุตบอลซึ่งก็เป็นเป้าหมายหลักในชีวิตไม่หลงไปกับกระแสที่ถาโถมเข้ามาเนื่องจากว่าสิ่งเหล่านั้นมาเร็วและก็ไปเร็วพร้อมส่งกำลังใจให้กับทั้งสองก้าวเดินอย่างมั่นคงบนเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพด้านผลงานของเตวรากรและก็เจ้านาวเจษฎาถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งกับการพาโรงเรียนหมอนทองวิทยาก้าวขึ้นมาเป็นทีมที่ถูกจับตามองที่สุดของวงการฟุตบอลระดับนักเรียนในปีนี้ภายใต้การคุมทีมของอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐนำโดยความโดดเด่นของวรากรช่างเขียนดีหรือว่าวินเตนยาบางน้ำเปรี้ยวทำให้ทีมสามารถสร้างประวัติศาสตร์คว้ารองแชมป์ของฟุตบอลนักเรียน7คนรายการแชมป์กีฬา 7 HD 2025 ได้เป็นครั้งแรกในครั้งนี้หรือไม่ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 6 ธันวาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ